อ่ะเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
ครับ
อืม
มื้อนี้ก็สิมารายงานความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขพญานาค
อืม
อืมมื้อนี้เด็ดที่สุด
อืม
เอ่อเด็ดที่สุดมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเน้นเม็ดเดียว เน้นให้เม็ดเดียวเท่านั้น แต่ก่อนนี้อ่าเน้นเม็ดเดียวเท่านั้นเลย
เน้นมัด โอ้ล่าสุดมาเรียบร้อย
มาเรียบร้อยเม็ดเดียวเท่านั้น ไอ้เรื่องของเรื่องน่ะเพิ่นเพิ่นมีความฝันเพิ่นมีอิหยังหลาย ๆ อย่างที่เพิ่นมั่นใจว่าเม็ดเดียวมาแน่นอน
อืม
อืม โดยจากการสื่อสารทั้งบุญนำโชค เออใจบุญพาโชค
ใจบุญ
อืม
ว่าสื่อสารกันซุมื้อมื้อละหลายรอบวันต่อไป ว่ามีการเคลื่อนไหวจั่งใดบ่ตัวใดสิเน้นหนัก แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ได้รับข่าวดี
อืม
ว่ามีเม็ดเดียวเน้นเท่านั้น
หมายถึงว่าให้เน้นหนักตัวนี้แต่
เออให้เน้นหนักตัวนี้ตัวอื่นก็ยังเอาไว้คือเก่าดิ
อ่า อ่าครับผม
อ่าตัวอื่นก็ยังเอาไว้คือเก่า
อืม
อ่าหลายท่านหลายคนก็เข้ามาถ้าจอบถ้าซ่อมมาคลิปนี้น่าสิเป็นน่าสิเป็นโค้งท้ายสุดแล้วล่ะบ่มีบ่น่าสิมีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะ
โค้งท้ายสุดแล้ว
ครับ
บ่มีแล้ว
เพราะว่าจอบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลงนี่ตัวเลขยังเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าเน้นที่นั่นล่ะมีมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเน้นเท่านั้น
ครับ
ว่าสิเน้นตัวใดเท่านั้นเนาะ
ครับ
โอ
ครับ
้
อืมเป็นซั่นแต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์ผู้เพิ่นเคยถูกนำในส่วนของ
เจ้าของตัวเลขเพิ่น
เจ้าของตัวเลขพญานาคน่ะเพิ่นถูกหลายนะก็เลยว่าสิถามเพิ่นว่า เพิ่นซื้อตัวใดแหน่
ครับ
อืมเป็นแต่ได้ทุนคืนบ่ซั่นนี่
อ
อืม
อาซื้อหลายตัวหลายนั่น
ืม ครับ
ว่าแต่ได้ยินเข้าหูว่าผู้ใดซื้อปั๊บแป๊บโลดซื้อโลดซื้อไว้กำลังสิเตรียมห้องเรือนเนาะลอตเตอรี่ตอนนี้ให้ว่าจักสิได้ทุนคืนบ่ทุนคืนวันสองวันนี้วันต่อไป
ว่าแต่ว่าเข้าหูว่าติเงี้ยหูฟังอยู่จั่งซี้บ่
อา อา สาเหตุก็เกิดจากหยังบ่อยากพลาดเดะ
เออ
บ่อยากพลาดนั่นนะ
อืม
อืม
ก็คือคันพลาดตัวหนึงก็ให้ได้ตัวหนึง
เออคันพลาดตัวหนึ่งก็ให้ได้ตัวหนึ่งแต่ว่าบัดนี้คันออกตัวเน้นมีกำไร
อืม
ครับ
อาแต่ว่าคันออกตัวกันนี่ติจักสิได้ทุนคืนหรือบ่นี่เป็นซั้น
โอ้ก็สิยังนี่ก็เสมอโตอยู่
อืม
อ่า
อืมแต่ว่าคันบ่ออกเทิงตัวกันเทิงตัวเน้น
อืม ก็สวัสดีครับทนแล้ว
ใบเป้ากับใบหนาดเท่านั้นที่สิเอาอยู่
ยังยัง
เออ
เตรียมไว้แล้วตัวบ่
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วสั่งเด็กน้อยไปเรียบร้อยแล้ว
บ่ยะเออย้านหยังเตรียมไว้แล้วแหม
อืม
ถือกถือกงวด
เทิงสัปเหร่อเอกก็มาวนตั้งแต่มื้อเช้านี่เนาะสัปเหร่อเอกมาวน
วน วนบอกเลข
มาวนถ้าบอกเลขนี่เดี๋ยวนี้ตัวแดงจึ่งครึ่งตัวแดงจึ่งครึ่งมาตั้งแต่มื้อเช้านี่
โอ้คัน
อ้าวผี
คันได้ตัวแดงแล้วมาโหลดมันบ่
ถ้าตัวแดงยิ่งครึ่งมาโลดตัวแดงยิ่งครึ่งงวดนี้ร้อน100% ตัวแดงยิ่งครึ่งมาคุ้มบอกแต่มื้อเช้าจังว่ากลับมาจากบ้านนายมพอดีมาเห็นก็เลยเอาทายก็ทาย
ครับ
อืม
ว่าซั่นดอกคาเทียถือของแก
ครับ
เออแกอยากได้โทรศัพท์จักเครื่องพอได้ไปเบิ่ง YouTube นะ
อ๋
แก
งวดนี้คือสัปเหร่อเอกบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
100%
งวดที่แล้วบอกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
10%
สิบเปอร์เซ็นต์เขาบนเขาล่างนี่ของเตอะสัปเหร่อ
มัน เอ้า 10%งวดของหนึ่งคันผู้จับเป็นขาบนเขาล่างนี่
เลข
ครับ
เนาะ
หกโตวเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
ครับ
เอาบัดนี้ให้ถามแหน่ซื้อโตใดแน่เลขแล้วหนักโตใดผ่อนโตใดในส่วนของอ่าโตใจบุญเองนี่แต่ว่าเฮาค่อยมาเว้าเรื่อง
ตัวนี้
อ่าเจ้าของตัวเลขพญานาคเน้นเม็ดใดเนาะค่อยค่อยมาเว้าเว้าเรื่องใจบุญซะก่อน
ครับครับครับ อ่าว่าว่าทางใจบุญเนี่ยมีเทคนิคการซื้อจังใด
อืมมีเทคนิคการการซื้อจั่งใดหยิบจับลอตเตอรี่หยิบจั่งใด
อ่า อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าผมพอสิเดาได้ง่ายๆว่าเทคนิคการซื้อว่าแต่เข้าหูมาซื้อโลด
อืม เออ
เข้าหูมาซื้อโลดจั่งซี้นะเทคนิค
เอาเทคนิค
เทคนิคพิเศษ
โอ
สิบ่พลาดเลยงวดใดสิบ่พลาด
้ ครับ
ผมก็ว่าแปลกอยู่เมียผมเป็นหยังคือถูกเลขซุงวดแท้ซื้อไว้เป็นซื้อซุโต
อืม
แต่ว่าจักสิได้ทุนบ่ได้ทุนนั้นบ่ฮู้
ขาดทุนลางงวดเห็นซั่นซื้อตัวใดแน่ว่าเพิ่นซื้อเลขซื้อตัวใดแน่แล้ว
อ๋อเรื่องเลขพญานาคนี่หนูซื้อไว้ทุกโตเลยค่ะของเพิ่นแต่ว่ากะกะสิซื้อหลายแน่แต่โตที่เพิ่นเน้นบอกไหมค่ะ
อืม
แต่ว่าโตที่เพิ่นเขียนมาตั้งแต่ยอดผ้าป่ามาเลยค่ะ
อืม
โอ้โฮ
แล้วก็ตั้งแต่ที่เพิ่นให้ศูนย์อิหยังก็ที่ศูนย์ห้าแปดแล้วก็เก้าเจ็ดหกว่าว่าสิเป็นเก้าเป็นหกเจ็ดหกหนูจัดไว้เบิดแล้วค่ะตอนนี้
เอาเอาเปิดเปิดให้เบิ่งนำแหน่ประกอบ
อ่าอ่า
เออ
ประกอบคำสารภาพ
เนาะว่าซื้อตัวใดนี่นี่นี่
เออเปิดให้เบิ่งนำ
อ่าเอา
เอานี่เทิงเบิดล่ะครับนี่
เอา
ซื้อไว้เบิดเลยค่ะ
ก็เบิ่งเอาโลดเป็นตาได้ทุนคืนบ่เอา
อ๋อ
ซื้อไว้ซุโตนี่
เอาหันหัน
ตั้งแต่เลขยอดผ้าป่ามาพู้นล่ะไป
ครับเอาหันไปหันมาได้ไหมล่ะเนาะสิเดียวเห็น
อืม
อ๋อ
หันจั่งซี้บ่
เออ
นี่ในนี่แหละหนูก็ซื้อไว้เบิดทุกโตเลยค่ะนี่
ครับ
ตั้งแต่ยอดผาปลามาค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นมันก็เป็นซ้ำตัวเดียวกันเลยค่ะคือจังสิจังสิมันก็
มันบ่ซ้ำดอก
อวยหัวขึ้นอวยหัวลง
ลองกลับลองเบิ่งแหน่หน่อยมื้อหนึ่งหั้น
นี่ล่ะ
อืมแล้วบัดนี้จากที่นั่นแล้วคือว่าเมื่อคืนนี่ฝันอีก ฝันซ้ำอีกบ่ซื้อหลายๆซื้อมาหลายๆตัวนี่
แม่นเมื่อคืนฝัน
ฝันซ้ำอีกบ่เมื่อคืน
ฝันว่าอ่า YouTube มาขออ่ามาขอสัมภาษณ์เฮาสองคนนี่ล่ะฝันว่าอ่า เลขน่ะ ออกแล้วเจ็ดหกลางว่าซั่นก็เลยว่าไม่พากันแตกจนจนตบมือครึ่งวันเมื่อกี้ที่หนูฝันว่าเลขมันออกสิบเก้าลาง
อืม
อืม
งวดมื้อหนึ่งก็ฝันว่าเลขออก 19ล่างนี่
เมื่อฝันว่ามีคนก็เฮขึ้นจนจนว่ามีเงินห้องทองอีกแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
งวดเนี่ยว่าซั่น
วันนี้ก็ฝันว่าออกเจ็ดหกล่างอีก
แม่นงวดเมื่อคืนนี่ได้ล่าสุด
ครับ
นึกว่าสิบ่ฝันยังฝันอีกอยู่
อืม
ฝันว่าคนมาขอสัมภาษณ์หลายมาขอสัมภาษณ์แหน่เลขคือเขาคักเขาแน่แท้ว่าซั่นคือออกคักออกแน่แท้ว่าซั่นบ่เห็นบ่ค่ะ
ครับ
อ้าวลงจากหน่อยครับผมอ้าวโอเคครับ
ค่ะ บัดนี้ไททีมงานเราก็นั่งโซกันในทีมงานเรานี่คือถูกเบิดทุกคนว่าซั่นอยู่ในความฝันเมื่อคืนนี่พากันเอาลอตเตอรี่มาให้กันเบิ่งถูกคัก
อืม แล้วในความฝันไผเป็นคนมาบอกครับว่าเลขถูกออกออกตัวนี้หยังซี้
อ่าในทีมงานเรานี่ล่ะค่ะว่าเลขก็เลยถามว่าเลขออกตัวใดเลขออกแล้ว76ล่างว่าซั่นคือจั่งว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ในทีมงานเราน่ะบอกว่าเรากำลังพากันนั่งลุ้นเลขจั่งซี้น่ะแหมค่ะว่าเลขออกแล้ว19ล่างก็พากันตบมือแตกจนๆขึ้นก็รอบนว่าซั่นเราว่า
อืม อืม ครับผม
อืม
รอบนว่ามันสิออกตัวใดเป็นคืองวดเมื่อกี้นี่ล่ะแต่งวดนี้มันจะเป็นจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งเนาะ
อืม
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ล่าสุดไปเพิ่งมาหว่างบ่ายๆนี่ฝันอ่าเจ้าของตัวเลขก็ว่าฝันดีคักเลยค่ะฝันดีคัก
ฝันฝันมาจั่งใด
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเลขน่ะลอยมาเลยว่าซั่นคือจั่งงวดงวดเมื่อกี้นี่ที่ปู่มาเน้นย้ำให้1991ฝันเป็นลักษณะเดียวกัน
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้
ฝันว่าเลขลอยมาแล้วบ่
นี่แหละลอยมา
ฝัน คือคือเพิ่นจะเน้นให้แล้วนะมื้อนี้
ลักษณะเดียวกันกับงวดที่แล้วเลยอ๋อใจบุญกับฝันลักษณะเดียวกันกับงวดที่แล้ว
แม่นคล้ายๆแม่น
เอาเจ้าของตัวเลขกับฝันลักษณะเดียวกัน
ฝันดี
บ่เจ้าของตัวเลขเน้นแล้วล่ะคือสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
เออ
ครับ
อืม
อ่าคันแม่นสิคันแม่นสิเล่นสิเล่นตัวใดหนักจั่งซี้นะในลักษณะการถามนะ
ครับครับครับ
แม่นเป็นตัวใดหนัก
ความหมายเพิ่นให้ให้บอกว่าให้หนักตัวนี้เบาตัวนี้หยังสิบ่
จ้ะ จ้ะ
อืม
อืม
บัดนี้แต่ว่าเพิ่นว่าใจบุญเนี่ยคันฝันว่าเลขออกแล้วเด้อตัวนั้นตัวนี้นี่
ออกโลดบ่
จัง จังเลย
อย่างนี้ค้างหรือยัง
ขานี่ล่ะจัง เลขออกแล้วตัวนี้ว่าซั่น
ขาจังกันเลย
จังขึ้นเลย
จ้ะจ้ะ
โอ้ย
แต่ก็บอกทาง FC นะครับผมว่าการมาบอกเทื่อเนี่ยเป็นเป็นแนวทางเด้อครับ
มันเป็นแนวทางบ่
อ่า
แม่นค่ะแต่ว่า
ได้ว่าให้ไปกุมเอาเด้
เออ
งวดเมื่อกี้มันออกมันก็ออกอีหลีแต่งวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็ก็ลองเบิ่งเนาะท่าเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
มันเปลี่ยนไปได้
อืม
ครับมันเป็นไปได้หมด
เบิด
เพราะฉะนั้นฟังไว้
แต่ สาเหตุที่มาเว้าสู่กันฟังนี่ก็บ่แม่นว่าสิมาอ่าเน้นย้ำหรือว่ามาซ้ำเติมให้มีเกิดมีความฮึกเหิมมีความมั่นใจบ่แม่นจั่งซั้น
ครับ ไว้
บ่แม่นจาก100%เป็น 1,000%บ่แม่นเด้
เออ เออบ่แม่นบ่แม่น
อืม
คือความหมายมีหยังก็รายงานความเคลื่อนไหว
แต่ว่า
ครับครับ
ว่ามีความเคลื่อนไหวจั่งใด
ครับ
สำสำหรับ FC เนาะสำหรับ FC ที่กำลังตามอยู่อ่า
ค่ะ
อืม
เจ้าของตัวเลขพญานาคเพิ่นเว้าจั่งใด
ครับ
อืม
ครับ
เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นให้มาเว้าเอาแม่นบ่เพิ่นเว้า
ครับ
แม่น
สู่ฟังได้เราก็มาเว้าจั่งซั้น
ครับผม
แต่ว่าสดๆร้อนๆนึง
อ่า
FC โทรมาฝันว่าซั่นเมื่อคืนก็ฝันดีก็เลยสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
ฝันว่าระเบิดน่ะมาถูกต้นกล้วยระเบิดมุนเบิดว่าซั่น
บ่คือไปถึง
อ่า
จักเลือดมาแต่ไสจ้ะหนูก็เลยว่ามันเป็นหยังล่ะแม่แม่แม่เอาเลขตัวใดแม่ซื้อลอตเตอรี่6776มาว่าซั่น
ต้นกล้วยมัน บ่ อื
อื
แต่ว่าเลือดจักมาไสอยู่ต้นกล้วยว่าซั่นแม่ก็เลยจัดเอ่อ976นำเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่นค่ะ
อ๋อตกกกกล้วยอยู่กกกล้วย
กกกล้วย
อืม
กล้วยก็เลยตีเป็นเก้าอ๋อ
เพิ่นก็เลยตีเอาเก้าค่ะ
แต่ว่าว่าเพิ่น FC หลายท่านหลายคนโทรมาให้ว่าตั้งแต่เช้ามานี่แทบสิบ่ได้หยุดพักสายเลยตั้งแต่ช่วงเช้า
เพราะว่า ฝันดี
โทรมารายงานบอกว่าฝัน
ครับ
ฝันดี
ดี
อ๋อ
ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าฝันมันก็คือฝันนั่นล่ะวะ
ครับ
เนาะ
แม่น
ครับแม่น
ฝันก็คือฝัน
แม่นแม่น
สิมาฝันแล้วเลขต้องออกตัวนี้แน่นอนจั่งซี้บ่ได้เดะอันนี้บ่แม่นว่าไปริบรอนความมั่นใจหมู่เจ้าเดะบ่แม่นบ่แม่นไปริบรอนความมั่นใจหมู่เจ้าข้อยบ่อยากให้หมู่เจ้าเวลามันออก สมมุติว่ามันออกแล้วคันมันบ่ถูกเนี่ย
ครับ
มันสิเกิดความเวียหน่ายบุญพารวยกับใจบุญอย่างดุเดือดวันต่อไป
อืม ครับ
มันก็
อ๋อ
อ่าคันคันเวลามันบ่ออกเดะ
ความฝันเนาะ
ครับ
คันมันออกนี่เออเราก็แสดงความยินดีนำหมู่เจ้าก็ชื่นชมยินดีข้อยก็ยกมือท่วมหัวอยู่
ครับ อืม
หั้นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ให้ใช้ความระมัดระวังให้ซื้อ
ครับ
อ่าลอตเตอรี่เนี่ยซื้อก็ซื้ออย่างเบิ่ง
ครับ
อ่าก็ซื้อนั่นไว้เอาจั่งซี้เอามักหลายก็ค่อยว่ากันน่ะนะแล้วแต่เออคัน
ครับครับครับ
อืม
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจั่งซี้ล่ะ
แมน
เออแต่ว่าโดยใจผมเองแล้วนี่ ผมเองบ่ซื้อเจ็ดงวดแล้วเนาะ
ครับ
ซื้อเลขน่ะ
เจ็ดงวด
เออผมบ่คิดมักนำงวดนี้เว้าซื่อต่อไป
อืม
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เดะบัดนี้งวดก่อนบ่มักนำถูกอืมงวดนี้ก็บ่มักนำอีกไผสิเว้าจั่งใดฝันดีปานใดก็บ่มักนำ
อืม
เลขตัวนี้ว่าถอบ่มักนำ
เลขชุดพญานาคนี่ล่ะ
อ๋อ
หั้นนะคันเกิดความบ่มักนำบ่ว่าสิสำนักใดที่ผมอันนี้มานี่
บ่มัก
เข้ารถ
เข้าโลดมันแปลกดีคือกันเดะ
อืม
เป็นจั่งซั้นบ่
คันคันเกิดความบ่มักนำเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่เชื่อจักเม็ดเดี๋ยวนี้
ครับ บ่เชื่อว่าสิเข้าแล้ว
บ่บ่เชื่อว่าเลขสิเข้าน่ะบ่เชื่อจักเม็ดผู้ใดสิเว้าหยังก็บ่เชื่อ
อืม ครับ แต่
คันเรามีความรู้สึกในใจจั่งซี้น่ะ
ครับ อืม
ในความรู้สึกนึกคิดเราคันเป็นจั่งซี้น่ะออกมาแม่นเป๊ะโลด
อืม
เอ๊ะมันแปลกดีคือกัน จากมื้อตั้งแต่แต่มื้อต่องวดจนฮอดมื้อนี้นี่เดี๋ยวนี้ซื่อๆอยู่ในสมองนั่น
อืม
ในหัวซื่อๆ
โอ้ดีแล้วดีแล้วครับว่าซั่นดีแล้ว
ดีแล้วบ่ต้องซื้อให้เมียซื้อ
ก็เลยคิดว่าบ้าเลขเขาเจ้าสิเข้าอีหลีบ่แต่ว่าก็บ่เชื่อคือเก่าล่ะ
ครับ
ผลสุดท้ายน่ะหั้นนะแต่ว่าอันนี้ก็คันสิมองเป็นในสองแง่สองมุมเนาะก็สิว่าเอ้าตกลงมันให้กำลังใจบ่หรือมันริบรอนกำลังใจบ่วะหั้นนะ
ครับ
เอ้า
มันเป็นในแง่ใดนี่จั่งซี้นะ
คือเฮาเว้านี่คือเฮาเว้าให้ FC เพิ่นบอกว่าเออเลขเพิ่นให้มาจั่งซี้ แต่ว่าก็อย่าไปมั่นใจหลายปัญ
อืม อืมให้ใช้
อืม
หาผิด
สตินะ
ครับให้ใช้สติผิดหวังมามันก็สิหงายหลังแม่นบ่หวังหลายก็บัดยามผิดหวังมันก็สิเสียใจหลาย
อืม
เพราะฉะนั้น
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเพราะว่างวด
เราต้อง
เป็นซั้น
นี้มันก็งวดที่ห้าแล้วเนาะ
กลาง
งวดที่ห้าแล้วเดะ
งวดที่ห้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้เจ็ดงวดแต่แม่น
ๆคืองวด งวดนี้หาเนาะ
อืมงวดที่ห้าแล้ว
ค่ะงวดนี้งวดที่ห้า
คืองวดวังหันน่ะผมมั่นใจหลายน่ะ
อืม
19ล่างน่ะ
อืม
ไปโดดซักทั้งล่างน่ะลอตเตอรี่ว่ามันเกือบร้อยใบพุ่นบ่เป็นจั่งใดบัดนี้
อืม เออ บนบ่ได้จับจักหน่อย
ว้ายได้หน่อยหนึ่ง
บ่ บ่
ไงลังต่อมเลย
เออ
โอ้ใครอยู่บ่ได้ย่าง
อะ ไอเอ็ม
พอดีเบิ่งหนึงนั่นนบุญพารวยเว้าขึ้นมาเรื่อง อ่า โทรศัพท์
อืม
อ่ากสิฝากบอกทาง FC ไปว่า อ่า เรื่องโทรศัพท์คันโทรมาแล้วทางทีมงานบ่ได้รับเนี่ย อย่าเสียใจเด้อครับทางทีมงานบ่ได้ยิงบ่ได้หยังคือสายมันซ้อนหลายแม่นบ่ครับ
โอ้สายซ้อนหลาย
สายซ้อนหลาย
โทรมาพร้อมกันเนาะหลายคนมาลืมบึมบั่มมาลืมบึมบั่มเขา
อ่า อ่า
กันนั่นอะบาดนี้ก็สิสรุปเลขนี่บาดนี้
เอาว่าโลดบัดนี้
ผู้เบิ่งแบตสิเบิดก่อนคันเฮาเว้าไปหลายมันยาว
ครับ
เนาะเอาตามนั้นนะครับเด้อ
อันอันแดงๆนี่คือหยังครับ วงกลมนี่
อันแดงๆวงกลมนี่คือตัวเพิ่นเน้น
คือเน้นแม่นบ่
เพิ่นเน้น
เพิ่นชอบ
ค่ะ
เพิ่นชอบเพิ่นเน้น
ชอบมากที่สุดนะตอนนี้
ณ
แม่นค่ะ
ครับ
ตอนนี้
อ่า
คือ03ล่ะ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะลอยมาเมื่อคืน
ครับ
67ก็บ่นั่น
หกเจ็ดกะ
อืม
6 6 67ก็บ่ทิ่มเด้
กะ กะมากอยู่แต่ว่าเป็นตัว
ครับ
อ่า
รอง
67ก็บ่ทิ่มเด้
อ่า
อืม
อ่า แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นเน้นเลขสามตัวเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเน้นเพิ่นสิเน้นเพิ่นมักน่ะเพิ่นสิมักสองตัวเพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะ
อ่า ครับ
อืม
อ่า03กับ67แต่ว่าเพิ่นเน้นที่03เพิ่นว่าจั่งซั้น
แล้วแล้วเพิ่นบอกว่าหกเจ็ดคือจังมันจะเป็นบนฟันเฮ็ดอิหยังแต่อยู่สูง
อืม
อืม
สูงใช่ไหมคะ
โอ
ครับ
อืม
แต่แต่แต่มากที่สุดตอนนี้ก็คือศูนย์สามให้
้
อืม
FC จัดเลย
ครับ
จ้ะคือตัวนี้คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
อืม
จ้ะ
เออให้เพิ่นเพิ่นบอกเด้อเพิ่นบอกบ่แม่นไอ้ช่องบอกเด้ครับ
เพิ่นบอกอัน ตามตามที่ FC ถามว่าเพิ่นเน้นตัวใดจังซี่ได้ไหมค่ะ
อืมก็เลยเอามาแจ้งข่าวกัน
แม่นค่ะ ก็เลยฟ้าวไปตามโทรมาเมื่อเช้านี่ก็ฟ้าวแล่นออกไปเลยค่ะนี่
อืมอืมเอาไปนี่บัดนี้เนาะ
ครับ ครับ
คือสิชัดเจนเนาะบัดนี้เนาะ
ชัดเจนครับ
โอ้ชัดเจนครับ
อืม
ชัดเจน ชัดเจน
อ่ามื้ออื่นก็สิคันมีความเคลื่อนไหวจั่งใดก็สิฟ้าวลงให้อีกคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าทิ่มท้ายไว้จักหน่อยเดี๋ยวนี้น้องอ่านั่นน่ะหยิบลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวนี้
น้องสกายบ่
บ่บ่น้องอ่าที่ไปบ้านดุงไหม
นกขุนทองไอ้ที่ไปนกขุนทองกันบ่
น้องภูมิ
น้องพุ่มน้องพุ่ม
น้องภูมิน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่แล้ว
ตรงกันกับที่แกบอกบ่
ยังบ่ทันเห็นอยู่ใบลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้อ่าแต่ว่ารู้จักว่าน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่แล้ว
โอ้ย
สายรายงานมาแล้ว
โอ้อย่าเบรกเกือบประทันเลยเมื่อกี้นี้
เออ ยังบ่รู้
แต่ว่าแต่ว่าหยิบแล้ว
อืม
อืม
น้องสกายก็ใช่ย่อย ตอนนี้นี่บ่นอนเลยถ่าย YouTube ถ่าย
ครับ ฮะ
YouTube สิบอกเลขตัวขังๆตัวเน้นๆน้องสกายก็ได้
โอ้น้องสกายมันบ่
มื้ออื่นก็สิตามน้องภูมิกับน้องสกายให้อ่าว่าเป็นจั่งใดว่าสิมาตรงกันกับทั้งพี่บ่รึเป็นใดก็
ครับ
ค่อยจะเบิ่งกัน อืมเนาะ
ครับ
ครับ เอา
ฮะ
เอาย้ำอีกจักเทือดัง ๆ ให้ FC ได้ยินนะอ่า
อ่า หกเจ็ดนี่เป็นตัวกันนะครับ
เออ
เจ็ดหก
เออ
เจ็ดหก
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่เป็นตัวกันนะครับ
เป็นตัวรองซะไปตัวรอง
มันเป็นตัวรอง
ตัวรองชอบรอง
อ่า
อ่า
แต่ชอบที่สุด
ลงมา
อ่าแต่
คือศูนย์
ครับ
ศูนย์สามนี่เป็นตัวเน้นนะฮะ
สาม
อืม อืม
ชอบมากที่สุดตอนนี้คือ 03
อืม
ค่ะ
เนาะครับเนาะทาง FC กับฟังด้วยครับเด้อ
อืม ชอบมากคือเน้นให้ศูนย์สามนะครับอ่า
อ่า
ภาคนี้จะเป็นภาคภาษาไทย เพราะว่าภาคกลางอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
ไม่รู้เรื่อง
เนาะ
เนาะเออ
คอมคอมคอมเมนต์มาหลายอีหลีนี่เว้าไทยในเปียงว่าซั่นข่อยอยากฟังหมู่เจ้ารู้เรื่องแต่นี่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นอืม
ครับ
อืม
เอาล่ะบัดนี้
อืมฮะเอาสั่นตัวละ
ครับผมครับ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 
ครับผมครับ
อ่าเพราะว่าข่อยกับ